I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up, so
นี่ก็มาอยู่กับผมนะลุงเบสนะ วันนี้ผมได้ทำงานมาสร้างแมปครับโรงพยาบาลนะ เป็นโรงพยาบาล บี เอ็ม ขีด อาร์ พี นะ เป็นใบไม้ ขีดขีดนี่คือ off roleplay นะ อ่าผมจะทำการเปิดเซิร์ฟนะ เอ่อ แมปโรงพยาบาลนี้ โรงพยาบาลนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมจะทำการแจกนะ แจกขอ ขอแค่ยี่สิบไลค์ก็พอ ผมแจกให้เลยเนี่ยโรงพยาบาล เดี๋ยวผมพาบินดู เดี๋ยวแป๊บนึง ไฟล์โหมด โอเค เนี่ยโรงพยาบาล ไม่อยากได้ตัวหนังสือด้านหน้าผมสามารถลบออกได้นะ เนี่ย ผมสามารถลบตัวหนังสือด้านหน้านี้ออกได้นะเดี๋ยวผมจะลบออกไปให้แล้วกัน เนี่ยด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีขอบดำมา เนี่ยขอบดำ กระจกเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตัวหนังสือ Hospital อ่า มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์พยาบาลเนี่ย ได้ เดี๋ยวผมจะมาแจกอะไรอีก อย่าลืมติดตามไว้ โอเคไหมอ่า